แล้วก็
ครับ
จากคำถามข้อที่5นะคะ จากคุณเรศภูพานนะคะ ฝากถามว่าทำไมที่ดินที่อาณาจักรเสื้อแดงอะต้องเป็นชื่อของคุณขวัญชัยคนเดียวทำไมไม่เป็นชื่อองค์กรชมรมคนอุดรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ที่เขาฝากถามมาค่ะ
FM ครับคุณต้องเข้าใจว่าคำว่าชมรมเนี่ยไม่สามารถทำนิติกรรมอะไรได้
ค่ะ
และเราก็ไม่สามารถไปขอเงินจากหน่วยงานของรัฐได้
ค่ะ
หน่วยงานรัฐวิสาหกิจอะไรก็ไม่ได้เพราะคำว่าชมรมไม่ใช่สมาคม
ค่ะ
ชมรมคนรักอุดรเนี่ยมันเป็นองค์กร ที่ไม่มี ส่วนราชการไม่ได้รองรับ
ค่ะ
มันเป็นความสมัครใจของกลุ่มบุคคลมารวมตัวกันเป็นชมรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการที่ดิน18ไร่3งานทำไมต้องเป็นชื่อของผม
ค่ะ
ผมถามคุณเอฟเอ็มว่า ผมได้เงินจากประชาชนมาสองไฟ ผมประกาศชัดเจนมาตลอดตั้งแต่เดือนปี52มา
ค่ะ
ครั้งแรกจัดงานโต๊ะจีน3ตุลาคม 1,600 โต๊ะเหลือกำไร 1,500,000 บาท
ค่ะ
ผมก็ประกาศบอกพี่น้องว่ามีเงินอยู่ 1,500,000 บาท ผมมาทอดผ้าป่าหัวใจไทยสีแดงวันที่26ธันวาคมปี52ได้6ล้านกว่าใช้จ่ายแล้วเหลือกำไร5
ค่ะ
ล้าน 3รวมยอดเป็น6 ล้าน 8 6 ล้าน 8เราไปจำนองไปจ่ายล่วงหน้าที่ดิน ไปจ่ายค่าที่ดินไว้แล้ว5ล้าน เหลือเงิน 1.8 ล้าน 1.8 ล้าน ผมมาสร้างรั้วจนหมด
ค่ะ
แล้วผมก็มาสร้างอาคารหลังเนี้ยที่เกิดขึ้นใน5 ล้านกว่าบาท
ค่ะ
เงินเหล่านี้ผมเอามาจากไหน เงินเหล่านี้ผมเอามาจาก ตรงไหนผมจะไปต้องไปโฆษณาประชาสัมพันธ์เหรอเพราะว่าผมไม่ได้ไปเรียอะไรใครมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่เป็นเงินที่ผมหามาจาก
ค่ะ
ความสามารถเฉพาะตัวของผม
ค่ะ
ผมไม่จำเป็นต้องไปบอกใคร
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ผมชัดเจนแต่เงินที่ผม จัดงานมา2ไฟเนี่ยเป็นงานขายโต๊ะจีนกับงานจัดผ้าป่า2ไฟที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะมาสร้างอาณาจักรเสื้อแดงกับผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เงินผมจ่ายไปตอนนี้จ่ายค่าที่ดินไปแล้ว11 ล้านกว่า ทั้งที่ผมจ่ายเพราะเงินของประชาชนที่มาร่วมกับผมได้2ไฟเนี่ย6 ล้าน 8ก็จ่ายค่าที่ดินไปแค่5 ล้านแล้วก็ทำรั้วไป2 ล้าน 8และเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมหาเติมมาเนี่ยสร้างอาคารมา5 ล้านกว่า และผมก็จ่ายเพิ่มอีก5 ล้านกว่าในที่ดินจำนวนนี้
ค่ะ
6 ล้านเนี่ย แล้วผมเอามาจากไหน
ค่ะ
ผมจำเป็นต้องไปบอกชาวบ้านเลย ถ้าผมไปหามาจากคนที่ผมเคารพนับถือเนี่ย
ค่ะ
คนที่ผมไปยืมมาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นส่วนตัว
เพราะฉะนั้นคนที่พูดเนี่ยส่วนใหญ่คนที่พูดจะไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับผมเลยผมทะเลาะกับคนในขอนแก่นในอุดรหลายคนแล้ว
ค่ะ
คนในอุดรพวกพ่อค้าสีเหลืองทั้งหลายเนี่ยเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันผมด่าเลย คุณไม่เคยมาบริจาคให้ผมแม้แต่บาทเดียวแต่ชาวบ้านเขามาบริจาคให้ผมเขาไม่เคยหวังอะไรจากผมเลย
ค่ะ
ผมจัดเวลาคนลงไปกรุงเทพ ผมว่าคนลงไปกรุงเทพเหมารถลงไปพาไปชุมนุมที่กรุงเทพที่สนามหลวง
ค่ะ
บางครั้งเงินพอค่ารถก็พอไม่พอผมก็ต้องเอาทองไปจำนำ แล้วก็ไปจ่ายค่ารถ พอผมอยากจะเอาทองมาใส่คืนเพราะผมเป็นประธานชมรมผมอยากเท่ผมก็บอกชาวบ้านว่าผมจะจัดโต๊ะจีนสัก400โต๊ะ
ค่ะ
ขอกำไรมาใส่ทอง ชาวบ้านก็มาซื้อโต๊ะจีนผมโต๊ะละ 2,000 2,000 บอกมาช่วยหัวหน้าขวัญชัยนี่คือผม
ค่ะ
ทำไปตรงไปตรงมาผมชัดเจน